สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายเจ๊กอีกแล้วมื้อนี้ยายเจ๊กสิมาพาตำส้มตำกุ้งสดเด้อพี่น้อง อ่าตำสั่วเนาะพี่น้องเนาะตำสั่วใส่กุ้งสดเด้อพี่น้อง ยายเจ๊กจะตำบักพริก กับกระเทียมยายเจ๊กตำบ่หลายดอกลูกชายยายเจ๊กกินบ่เผ็ด ลูกชายเพิ่นอยากกิน <laughs> โว้ย ค่ะน้ำปลาร้ายายเจ๊กต้มเองเด้อ ต้มเองกินเอง บ่ทนซื้อ ใส่ชูรสหน่อยนึง น้ำตาลจักหน่อยนึง น้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง มันละลายมัน ละลายอยู่ในถ้วย อืมแซ่บ บักนาวจักหน่อย ค่ะยายเจ๊กกับเมียเนี่ยพี่น้อง กุ้งสด ตัวใหญ่ๆเด้งๆ หยวกเบาๆมันเข้ากัน บักฮุง จักหน่อย ให้ยายเจ๊กซิมกันเด้อ ข้าวปุ้นกระเซ็นหน่อยเหนียวนุ่ม พอดีเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวจัดใส่จานก่อน มาพี่น้องเสร็จแล้วเฮาสิเทใส่จาน จานเก่ามันนี่แหละ เห็นบ่พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่ เป็นแต่กินบ่ แซ่บขนาดพี่น้องปาด อยากให้พี่น้องลองกินเบิ่งเด้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายเจ๊กก็ต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเจ๊กนำแน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสินำคลิปใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อ ได้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า